มีข่าวบอกว่าพี่อุ๊บสั่งเบรกคู่จิ้นกับน้องวาวา
สั่งเบรกไหมเหรอครับก็ไม่นี่ครับก็ปกติ
อืม
ก็ปกติแต่ว่าคือตอนนี้คือกับพี่อุ๊บก็ไม่ได้คุยอะไรมากนะคุยเรื่องงานอย่างเดียว
อ่า
ครับ
ได้คุยกับพี่อุ๊บ
แต่ว่ามีเรื่องนี้มีพี่อุ๊บมีเล่าอะไรให้ฟังไหมคะ
อืม
ไม่นะครับเพราะว่าเพชรไม่ค่อยได้เจอพี่อุ๊บเลยเพราะว่าเพชรถ่ายละคร7 วันตลอด
อย่างเวลาเราทำงานกับน้องวาวาเองเงี้ยพี่อุ๊บมีถามไหมคะ
อ่า อืม
ไม่เลยครับเขาไม่ถามไม่ถามเขาไม่ถามเลย
เรามีอึดอัดใจไหมเพราะว่าเราก็อยู่ใกล้ชิดกับคนที่กำลังมีปัญหาด้วย
ถามว่าอึดอัดใจไหมมันก็มีนิดนึงแหละครับเพราะว่าวาก็เป็นน้องรักคนหนึ่งเราก็สนิทที่สุดในบรรดาสาวๆนะครับแล้วก็ส่วนผู้จัดการคือผู้จัดการแต่ว่าส่วนนี้ที่เขามีปัญหากันคือเราไม่รู้ว่าเขามีปัญหาอะไรกันแต่เราก็ให้กำลังใจทั้งสองฝ่าย
อืม อืม อ่า อืม ค่ะ ค่ะ
เราเป็นกลางดีกว่า
ค่ะ
นิสัยส่วนตัวน้องเขาเป็นยังไงบ้างคะที่เราสนิท
เออ
คนไหนครับวาวาครับ
น้องวาวา
เราเอง
<chuckles>
วาวาเป็นคนน่ารักนะครับเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากเป็นคนที่น่ารักแล้วแต่คนมองจะมองยังไงผมไม่รู้
อ่า
แต่ว่าเวลาเขาอยู่ที่กองถ่ายเนี่ยเขาก็คุยปกติน่ารักเขาจะอยู่ในมุมของเขาเนี่ยเขาชอบอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
แต่เรากับน้องความสัมพันธ์ก็ยังเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน
เอาจริงๆเราอืม
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมถึงแม้ว่าจะข่าวมันจะออกมาเป็นยังไงก็ตามแต่เราคือเราไม่จำเป็นว่าเราต้องมองหน้ากันไม่ติดมันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่อง ที่แบบเรื่องที่ผิดเลยที่เราจะแบบไม่มองหน้ากันทั้งที่เราทะเลาะกับผู้จัดการเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใช่ต้องแยกแยะ
อ่า อย่าง ภาพลักษณ์ของน้องบอกว่าเป็นขี้วีนมาสายไม่ตรงเวลาอะไรอย่างเงี้ยเราเจอพฤติกรรมแบบนี้บ้างไหม
เออถามจริงๆนะบอกจริงๆว่าไม่ค่อยได้เข้าฉากกับวาวาจะน้อยมากเราก็เลยไม่รู้เพราะว่าเรามาก็ตี 4อย่างเงี้ยใครจะมาบ้างก็ส่วนมากจะมีผู้ชายมากัน
ใครจะมาบ้าง
จริงๆตื่นตี 3ตี 4อ่ะทุกวันทุกวันจันทร์อังคารถึงพุธอ่ะ
อ่า
ใช่
แต่เรื่องกระแสคู่จิ้นแฟนๆก็ยังเชียร์อยู่เราโอเคไหม
เปลี่ยนคู่ได้แล้วล่ะมีละครมาแล้วเนี่ยเปลี่ยนคู่บ้างให้เป็นเต้ยบ้าง
ไม่ได้เกี่ยวกับเรากับเรื่องข่าวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้เกี่ยวเรื่องส่วนตัวนะ
โอ้ไม่ได้เกี่ยวครับเราก็ให้กำลังใจทุกๆฝ่ายอยู่แล้วใช่
อ่า
โอเควันนี้ดูท่าทีน้องก็ดูเครียด
เข้าใจเราเข้าใจว่าน้องเขาเป็นผู้หญิงอะนะไม่เหมือนผู้ชายอย่างเราเราเข้มแข็งอยู่แล้วแต่กลับไปข้างหลังก็ร้องไห้เหมือนกัน
อืม อืม
แต่น้องเขาก็น่ารักน้องเขาพยายามอดทน ก็ขอให้น้องเขาผ่านช่วงนี้ไปให้ได้แค่นี้เอง
อืม
ให้กำลังใจน้องเขา
เราใกล้ชิดกับน้องเขาเรามีได้ไปเปรยๆอะไรให้พี่อุ๊บฟังบ้างไหมว่าแบบน้องเขาก็อย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ก็บอกนะก็บอกว่าน้องเขาก็น่ารักไม่เห็นจะเป็นอย่างนั้นแต่ด้วยความที่ในสายตาผู้ใหญ่เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงนะครับ
อา อา อืม ค่ะ เราก็หวังว่าจะทั้งคู่ก็จะต้องกลับมาร่วมงานกันให้ได้เนาะ
คือหวังว่าคือจริงๆอ่ะวงการมันแคบอยู่แล้วอยากให้
อา
มาร่วมงานกันดีกว่าไม่อยากให้มองหน้ากันไม่ติดคืออยากให้รักกันมากกว่าเรา
อา อา
เอางานมากกว่าเราอย่าเอาเรื่องส่วนตัวมาปะปน
เออ
เราคิดจะเป็นกาวใจให้ทั้งคู่ไหมคะ
ถามว่าคิดไหมก็คิดนะครับแต่ว่าด้วยความที่เราตัวเองยังเอาไม่รอดเลยตอนนี้ <laughs> ยังมึนๆกับตัวเองอยู่เลยฮะ
อาโอเค
นี้อาจจะจบได้ด้วยดีในอนาคต
หวังว่าเป็นเช่นนั้นครับก็อยากให้มันจบด้วยดีนะครับไม่อยากให้มีผิดใจทั้งสองฝ่ายอยากให้รักกันนะครับแล้วก็กลับมาร่วมงานกันเหมือนเดิมนะครับ
อืม โอเคค่ะ
แล้วเรื่องเพชรนะคะมีเรื่องสาวๆให้อัปเดตไหมคะ
เออช่วงนี้เหรอ
อ่ะ
ก็พอมีคุยๆบ้างครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของ
ยังไงนอกในวงการหรือเฉียดเฉียดหรือยังไงคะ
นอกอยู่แล้วครับ ก็ดูๆไปเรื่อยๆครับคนเรา
วันนี้ชวนมาดูด้วยไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกันครับแบตหมด
อ่า
ก็นานครับนานก็ดูไปเรื่อยๆศึกษาคนไปเรื่อยๆครับ
อืม
ยังไม่ใช่แฟน
ก็ มันเรียกว่าเพื่อนสนิทแหละ
เพื่อนสนิทคนเดียว
อา ใช่เราก็เราเอ่ยขนาดนั้นเดี๋ยวเผื่อเราเลิกรากันมันจะดูหน้ากันไม่ติดอย่างเงี้ย
แล้วไม่กลัวเขาเสียใจเหรอคะเราไม่บอก
เขาน้อยใจเหรอไม่เรียกเขาสักที
ไม่หรอกครับเขาก็รู้อยู่แล้ว
หรือว่าแอบไปเรียกกันส่วนตัวไม่บอกเรา
บ้าถ้าเรียกแต่ตัวเรียกที่รักแล้วล่ะ
ยอมรับว่าตอนนี้หัวใจไม่โสดแล้ว
ก็ประมาณหนึ่งครับประมาณหนึ่งก็
ก็ happy กระชุ่มกระชวยนะ
ดูๆ ก็โอเคครับคือเราก็เหนื่อยงานแล้วล่ะเราก็อยากมีกำลังใจบ้าง
เมื่อไหร่จะยอมบอกสักทีว่าคนนี้แหละ
ยังไม่บอก
เปิดตัวเมื่อไหร่ดีคะ
ยังไม่เปิด
เป็นเพราะกลัวกระแสเราตกอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออถามว่ากลัวไหมมันก็มีบ้างครับแต่ว่าด้วยความที่ถ้าแฟนคลับหลายๆคนเข้าใจในสิ่งที่เราทำแล้วก็ผลงานของเราเนี่ยชื่นชอบผลงานเราอยากให้ติดตามผลงานเราดีกว่าอยากให้เอาเรื่องส่วนตัวเนี่ยเก็บไว้แล้วก็เรามารักใครเนี่ยคือเข้าใจว่าแฟนคลับเนี่ยเขารักเราด้วยผลงานด้วยความเสน่ห์ของเราด้วยทัศนะ ความอัธยาศัยของเรามากกว่าอยากให้มองตรงนี้อยากให้มองผลงานมากกว่า
หรือว่ากลัวเปิดตัว
อันนี้ตรงสเปคเลยไหมคะคนนี้
เออก็ถามว่าตรงไหมมันก็โอเคครับ
ขาว
สเปคเราเป็นแบบไหนคะ ตัวเล็กขาว
คือจริงๆแล้วอะไม่ได้วางสเปกเลยครับคือจริงๆแล้วคือถ้าคือเราทำงานในวงการอะนะเราก็อยากมีคนที่แบบเข้าใจดูแลกันให้กำลังใจกันอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบเราเหนื่อยงานแล้วต้องมานั่งทะเลาะแบบไร้สาระอย่างเงี้ย
หรือว่ากลัวเปิดตัวแล้วแฟนคลับจะไม่ค่อย
โอ้โฮแฟนคลับน่ารักแฟนคลับทุกคนก็น่ารักเขา
ออนไว้ก่อน
บางแฟนคลับบางทีเขาก็รู้อยู่แล้วแต่เขาด้วยความที่เขารักเราเขาชอบเราแล้วเราก็เป็นคนแบบขี้เล่นอัธยาศัยดีคุยเก่งเข้าหาแฟนคลับได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยเราไม่เคยใช่
เรียกว่าไปไหนมาไหนปกติป่ะคะ
พร้อมเมื่อไหร่
ไม่ค่อยได้ไปไหนกันเลย
โสดแชร์ภาพ
โอ้โฮไม่ได้ไปไหนเลยจริงๆครับเพราะว่าเพชรถ่ายแต่ละครไงกลับมาก็ดึกดื่นก็แบบอยู่ต่างจังหวัดจะบ่อยจะนานๆทีจะออกไปทีคือจะน้อยมากจะน้อยมาก
พร้อมเมื่อไหร่ไงต้องพามาเปิดตัวนะ
ก็รอจนแก่ก่อนนะ
แก่เลยเหรอ
รอแต่ง
รอเลข3อะ
อืม
บอกก็
อันนี้ก็ไม่กี่ปีแล้วอะ
จำกัดสเปคได้ไหมขาวหมวยหรือเปล่าผู้หญิง
เออแต่ว่าสเปกก็ขาวๆอะนะ
อืม
ขาวๆหมวยๆเออ
จ้า